แก้ไขปัญหา ของรัฐบาล ในเรื่องน้ำ
ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของเราครับ โอ้โหตอนนี้แฟนคลับเยอะมากเลยข้างหน้านะครับท่านรัฐมนตรีก็ทักทายกับพี่น้องอยู่
ที่ ผมในฐานะตัวแทนประชาชน จำเป็นต้องกราบเรียนเชิญให้ท่านรัฐมนตรี
ข้อมูลจังหวัดชัยภูมิ คร่าวๆนะหลังจากที่เคยได้กราบเรียนท่านมาแล้วครั้งหนึ่งที่อำเภอหนองบัวแดงเดินทางมาตรวจราชการในจังหวัดชัยภูมิแล้วก็เยี่ยมเยียนรวมทั้ง
เป็นจังหวัดขนาดใหญ่ อย่างที่ท่านผู้ว่าอนันต์นะครับรายงานสักครู่ว่า จนถึงอีกสิบสองเดือนจนครบ หมายความว่า
เดี๋ยวทุกท่านรับมอบแล้วนั่งประจำที่สักครู่นะคะ ค่ะต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับการ หลังจากรับมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับ
ครับพี่น้องชาวชัยภูมิครับ ปรบมือรัฐมนตรีขวัญใจ
ให้พลเรือเอกสุวิทย์นะครับพร้อมกับชลประทาน นะครับท่านสสในพื้นที่ นะครับผู้นำผู้ใหญ่บ้านกำนัน พี่น้องทั้งหมดเนี่ยนะครับ ให้มีข้อมูลที่ตรงกัน เต็นท์ตรงไหนผู้ใหญ่ ก็ก็ต้องสร้าง ที่เราจะให้ออกเนี่ย นะครับหมู่หนึ่งหมู่สองเนี่ยเราจะเยียวยาพื้นที่ที่ผมชี้ให้ดูก็คือเลขศูนย์พื้นที่สีน้ำเงินเป็นพื้นที่หมู่หนึ่งใช่ไหม หมู่สองและจุดที่หนึ่งก็หมู่ หนึ่งก็เราจะเยียวยาตรงนั้นก่อนเพราะเป็นพื้นที่ที่ทำการก่อสร้างพี่น้องเข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ
ทีท่านก็จะมาถึงที่บริเวณที่เราจัดพิธีแห่งนี้นะครับก็ท่านก็อาจจะโอ้วันนี้อากาศดีเนาะ ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็จะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาท่วมซ้ำซากแรงซ้ำซากของจังหวัดชัยภูมิ
โชคชัยเนี่ยนะฮะโชคชัยหนองบุญมากคอนบุรีเสริงสางฮะ พอดีเป็นตัวแทนเกษตรกรสมาคมชาวไร่มันนะ เนื่องจากช่วงนี้นะนะครับต่างๆจะนำเข้าสาลี มามาเข้าในประเทศไทยเรามีผลกระทบ
หกสี่นะครับ สภาพปัญหานะครับในฤดูแล้งเนี่ยบึงละหารเนี่ยไม่มีระบบเก็บกักน้ำที่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะกักเก็บน้ำในฤดูแล้งนะครับ
ขุดลึกก็บ่ได้พ่อเจียอีก เออเป็นจังซี่นะครับ
ครับ
ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยดำเนินการ มีอยู่สามรายการ
มันสำปะหลังมันสำปะหลังเลย ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผู้ที่จะมาฟื้นฟูบึงละหารให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอจัตุรัสโดย
น้ำน้ำปลาบ่ได้กินกันสัก
กักเก็บน้ำได้เพียง ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเปรียบกับพื้นที่ ที่บ้านผม ที่พี่อารามกล่าวถึงเมื่อสักครู่เนี่ยที่กวานพะเยา นะครับบ้านผมกวานพะเยาในคำขวัญของคนคนพะเยาเลยกวานพะเยาแหล่งชีวิต หมายความว่ามีแหล่งน้ำที่ขนาดใหญ่ที่สุด ในภาคเหนือตอนบน ในพื้นที่ หนึ่งหมื่น นะครับ สองพัน กว่าไร่ แต่ก่อน